สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Jubchay Channel นะคะ เออ เข้าสู่เดือนแห่งความรักแล้วเป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน เออ เตรียมอะไรเป็นเซอร์ไพรส์ฟงเซอร์ไพรส์แฟนกันบ้างหรือยังเอ่ย อ่ะ ใครจะซื้ออะไรก็ช่างแต่ตอนนี้ฉันขอวกกลับมาที่เกมของเราก่อนดีกว่า อ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงเนาะสำหรับ hero ที่เราจะมาเล่นกันวันนี้ก็คือ hero ที่ แกฉันไม่อยากพูดอะมันเป็นบูลลี่อะ <laughs> hero ที่เราจะมาเล่นกันวันนี้ก็คือ kimmy ค่ะ เออเป็นยายน้องตัวเล็กๆกระจุกกระจิกเออแต่ผมเหมือนไก่ <laughs> ก็ไม่อยากบูลลี่กันแบบนี้เลย แก คือผมมันแบบยกโคนสูงแล้วมันตลบหลังมันมันเหมือน มันเหมือนไก่ <laughs> หยุดบูลลี่ตัวละครค่ะเนาะอ่ะกลับมากลับมาก็เป็นอ่า hero ตำแหน่งนักยิงนักเวทนะคะก็คือ mage กับ carry นั่นเองเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่า skill ของ kimmy เนี่ยมันเป็นอะไรยังไงเริ่มเลยหยุดบูลลี่ก่อนเนาะ อ่ะมาพูดเรื่อง passive ของ kimmy ละกันเนาะ passive ของ kimmy เนี่ยก็คือเวลา kimmy เคลื่อนที่ kimmy สามารถโจมตีได้นะคะก็คือ โจมตีไปแล้วก็เคลื่อนที่ไปด้วยได้แต่ความแม่นยำจะลดลงทุกการโจมตีปกติจะเพิ่มพลังงานหลอดใต้เลือดขึ้นเรื่อยๆนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะคือ kimmy เนี่ยก็จะไม่สามารถเพิ่มความเร็วการโจมตีได้นะคะความเร็วการโจมตีที่เพิ่มขึ้นเนี่ยในทุกๆ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะจะถูกเปลี่ยนเป็นความเร็วการเคลื่อนที่เนาะแล้วก็ทุกๆการคิวของ kimmy เนี่ยก็จะได้รับพลังงานเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นการโจมตีปกตินะคะกดแบบกดทีเดียวแป๊ะๆก็จะแบบยิงทีเดียวแต่ถ้ากดค้างก็จะเป็นการยิงแบบปิ้ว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 อย่างนี้เนาะ เออก็จะเป็นยิงค้างๆอย่างเงี้ยเรื่อยๆเลยแล้วก็เออจะบอกนะว่ามันหมุนอย่างนี้ได้จ้ะ แต่เรื่องของความแม่นยำอย่างที่บอกไปเนื้อมา skill เมื่อกี้นะว่ามันก็จะลดลงเอออีกนิดนึงก็คือ การโจมตีธรรมดาเนี่ยจะเพิ่ม energy ได้ด้วยนะ อ่าสำหรับ skill หนึ่งนะคะก็จะเป็น kimmy ยิงกระสุนเคมีนะคะใส่ศัตรูเนี่ยถ้ามันยิงตรงๆแบบไม่โดนมันก็จะแบบระเบิดตรงปลายเนาะเขาบอกว่าถ้าระเบิดตรงปลายมันจะสร้างความเสียหายให้กับแบบพวกคีพวกศัตรูที่หมุนใกล้ๆนะคะอ่าเดี๋ยววกกลับมาก่อนคือ skill เนี่ยก็คือยิงและสร้างความเสียหายเพิ่มเติมให้กับอ่าศัตรูเนาะ และที่สำคัญจ้า skill นี้ติดคีย์ได้เนาะ เออแต่จะบอกก่อนเลยว่าถ้าเราใช้ skill หนึ่งจนพลังงานหมดมันจะสวิตช์ไปเป็นการโจมตีปกติทันทีนะคะแล้วก็พลังงานจะค่อยๆเพิ่มเนาะแล้วพอพัน พลังงานเต็มมันก็จะสวิชกลับไปเป็น skill หนึ่งนะคะ อีกทีหนึ่ง อ่ะสำหรับ skill สองนะคะ kimmy ก็จะเป็นการ feel แบบปล่อยสารเคมีลงพื้นปรืดอย่างนี้ไม่ดีนะคะ ปล่อยสารเคมีลงพื้นนะคะ ไม่ดีทำลายแหล่งน้ำไม่ดีนะคะ ไม่ชีปล่อยสารเคมีลงพื้นและ dash ถอยหลังโว้ย แล้วคือถ้าศัตรูเนี่ยเดินผ่านสารเคมีที่เราโปรยทิ้งไว้นะคะ ก็จะสร้างความเสียหายแล้วก็จะทำการ slow ศัตรูลงด้วย อีกอย่างหนึ่งถ้าเราใช้ skill เนี่ยก็คือพลังงานเราจะอ่า regen ขึ้นมาประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ด้วยนะ เอาค่ะ ulti kimmy ก็คือจะเป็นการเล็งและยิงปิ้ว คือถ้ามันโดนศัตรูหรือว่า creep เนี่ยมันก็จะระเบิดตรงนั้นเลย แต่ถ้ามันไม่โดนอะไรเลย มันก็จะไประเบิดที่ปลายทางนะคะ เออ อันนี้เดี๋ยวจะบอกอีกอย่างหนึ่งว่า ความแรงของ skill เนี่ยขึ้นอยู่กับ ความนานของการชาร์จ อ่ะเดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มชาร์จเลยนี่อ่ะชาร์จแบบธรรมดาของนะสีฟ้านะสี่ร้อยนิดเดียว เออ เดี๋ยวเราเดินวนก่อน เดี๋ยวเราจะชาร์จแดงให้ดู แดงปุ๊บ ปึ้งห้าร้อยเออเนี่ยเห็นไหมว่าอ่าความแรงมันจะต่างกัน และอีกอย่างหนึ่งคือถ้าไม่ชาร์จเลยอ่ะแบบยิงปึ้ง มันจะเบามาก <laughs> แกมันเบามาก เออเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ แต่ skill นี้จะบอกก่อนนะคะว่าไม่มีผลในการเพิ่ม energy ใดๆนะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูในเกมจริงกันดีกว่าค่ะว่า kimmy น้องน้องผมไก่ของเราเนี่ย <laughs> จะเป็นยังไง เริ่มเลย
Welcome to Mobile Legends!
มาแล้วนะคะสำหรับ kimmy ของเรา เราก็จะล่อนไปยังเลนของเราเลยนะคะ นั่นก็คือเลนทองเนาะก็จะบอกว่าแมตช์นี้นะคะมี เรามี support เป็น carry <laughs> เออ นะฮานาบิเขารับบทเป็น support เนาะแต่เขาไม่เดินกับเรา เขาเดินกับนิวไว้ตัวอะไรอะ ว้ายยายชิปนี่ค่ะยิงจ่อเลย มาอย่าโผล่ว้ายว้ายว้ายอย่าโผล่เข้ามานะคะต้นเกมสองหนึ่งเธอจะรุมฉันไม่ได้นะจ๊ะ ฉันเดินยิงแต่นี่ก่อนเลย ยังไม่ใช้ skill นะ ก็ใช้การโจมตีธรรมดาไปก่อนแต่ต้องทำใจว่าต้นเกมอะ damage มันเบาเบาเห็นปะ <laughs> ดอกละสามสามอะแกเอาแล้วนางนี่คืออะไร ในป้อมฉันนะ ในป้อมฉันเลยนะ เอามาค่ะมาค่ะ เอาโลโลหมดแล้วโดน โดนไปค่ะ อุ้ยนี่พลังงานอย่าเพิ่งหมดสินอยอ่ะอ่านี่เรามาเพิ่มพลังงานโดยคีปนะคะ เนี่ยเห็นปะมันก็จะค่อยๆไต่ขึ้นมากระจึกกระจึกกระจึกไป โอ๊ยได้อย่างนี้ เออเอาจริงๆอ่ะยืนนิ่งๆอ่า energy มันก็เพิ่มนะ แต่ถ้าเราตีปกติมันจะเพิ่มเร็วกว่านิดนึงเนาะโอ้ เอาเอามาแล้วมาแล้วนี่ค่ะโลหลอนหายไปก่อนจ้าอุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนช่ำอยู่นะเมื่อกี้ ไม่ไหวเวอร์หน่อย ขนาดแวะไปเติมเลือดมาแล้วนะเลือดฉันยังไม่เต็มอ่ะ <laughs> ดูดิ เอาเอานางนี่เออเออเอจิตเอจิตแล้วไงคะไม่รอดจ้าเอา โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย นี่ค่ะถอย ถอยถอยกลับมาแต่มัน อุ้ยนี่ก็ต่อยอยู่นั่นแหละ ลำใหญ่ว่ะ
จะยิงต่อผู้ร้ายเตรียมปืน
หน่อยอะมันไม่โดนนะ <laughs> มาค่ะฉันผู้ ยืนหนึ่งเพราะไม่มีใครยืนด้วยสุดๆจริงๆเคลียร์คลิปก่อนนะคะคือยืนคุมเชิงไว้แบบ อะไร ต้องการจะคุมอะไรคะเออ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 ว้ายนี่ค่ะ โดนไปเออเลิศนี่เห็นไหมแกมันจะสโลว์ได้นะเยี่ยมขออีกสักทีหนึ่งได้ไหมเตรียมปืน
มาแล้ว
มาจ้ามาจ้าแซบๆจ้านี่ค่ะโอ๊ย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  โอ๊ยนางใช้เอจิสอะถอยแป๊บถอยแป๊บหนึ่งอ้าวคุณพี่คุณพี่มันทะลุมิติมาอย่างนี้เลยฉันขอเธออันเนี้ยฉันขอ เลิศ สวย จริงนะต้องขอบคุณแลนสล็อตที่เข้ามาใช้ skill ให้อ่ะ ไม่งั้น ulti ฉันปิด damage ไม่ได้นะอุ้ยแต่ต้องบอกก่อนนะว่าแมตช์เนี้ยแป๊บหนึ่งขออุบไปก่อน <laughs> ถอยก่อน ขอถอยก่อนเนาะขออุบไปก่อนต้องบอกก่อนว่าแมตช์เนี้ยฉันไม่ได้แบบ ออกของเป็นแบบของ poke นะฉันเป็นออกของที่แบบค่อยๆต่อ damage ไปเรื่อยๆอะแก เอออุ้ยอุ้ยอุ้ยยกค่ะลดลดฉันพูดเลยว่าสุจินที่ดีคือสุดโอ๊ยสุจินที่ยกในจังหวะที่ถูกต้อง get feel ปะ ชิปคือยังจะไม่หยุดยุ่งกับฉันใช่ไหมเลิศเอา ulti มาฉันทำลาย ulti นางก่อนนะเพราะว่า <laughs> เดี๋ยวมันจะเอาเพื่อนผู้ลากมากดีของนางมาลุมสกรรมพวกฉันและเลือดฉันมันก็ไม่ได้แบบ จะเป็นแบบ ตัวที่แบบพร้อมจะรอดได้ในทุกเวลา get feel ปะมันเหมือนแบบ มาเลยมาเลยเลือดฉันนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยคือรอสุดๆเนี่ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยต้องหลบก่อนค่ะตาโก้ระวังนะโอ๊ยโอ๊ยยกแล้วเลิศไว้ไว้ไว้หยุดก่อนหยุดก่อนมาค่ะพร้อมยิงเลิศ ตบมือให้สุจินหนึ่งแมตช์ค่ะเพราะว่านางทำดีมากแล้วนางนี่ยังไม่หยุดกับดิฉันอีกหรอคะ <laughs> ยังจะไม่หยุดกับกูอีกเหรอโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเลิศเห็นไหมฉันบอกแล้วว่านางเลิศขนาดไหนนางยกค้างได้เอาเอาอีกเหรอ อีกเหรอจ๊ะ เธอยังจะมา อ่ะเอาไป เออ อุ้ยถ้ามัน damage เราเราไปเล่นสาย poke อะแล้วเงินเราเยอะแล้วอะประมาณนึงถูกปะ ถ้ามันแรงกว่านี้เราเก็บได้เลยนะ อุ้ยแต่ไม่เป็นไรค่ะฉันมาแล้ว Hello baby <laughs> แก ถึงว่าแกจะหนีไปจากฉันได้แต่แกก็หนีได้ไม่สุดหรอก <laughs> อู่มากว้ายอย่านะจ้าอย่าอย่าพุ่งเข้ามานะ ฉันมีปืน แต่เธอมีอะไรฉันไม่รู้แต่ฉันพูดเลยฉันมีปืน ว้าย นี่ค่ะ slow slow ไปเลยเห็นปะมันเลิศตรงนี้แหละเก็บไปได้แบบสวยๆเคลียร์ creep โอ้ยเคลียร์ป้อมสิ <laughs> มันพูดมันพูดไปได้ละลิ้นมันพันอ่ะ <laughs> อ่ะสไลด์มาทีหนึ่งใครจ๊ะขอหนึ่งแมตช์โอ้โอ้โอ้ยโอ้ย ulti ฉันต้องถอยค่ะพลิกหนีเลย น่ากลัวมากแนวนี้น่ากลัวมากนะเอาจริงๆเออเห็นปะ เลิศเก็บตะโก้ไปได้แล้วเหลือยายฮานาบิฝั่งนู้น นะคะอ่าเดี๋ยวเราอุ้ยใครโดนตรงนั้นแลนสล็อตถอยมาก่อนอย่าค่ะอย่าทำอะไรแลนสล็อตทีมฉันไม่โดนค่ะสุตีนทำได้ไหมเลิศเก็บไปเลยว้ายว้ายว้าย อุ้ยเสี่ยวปีเสี่ยวปีมากกับขิดโอ้ my god โอ้ my god แบบ มันติดหินแล้วมันสไลด์ติดหินนะแกโอ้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 ยูอืมขอบคุณแลนสล็อตที่ช่วยใช้ ulti ให้ฉันปิด damage ได้ค่ะ
Support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ
ดีนะที่นางใช้ ulti ก่อนฉันเลยหลบได้ถ้านางใช้ skill อื่นก่อนฉันไม่รอดแล้ว แลนสล็อตคือขนาดนั้นเลย แล้วมันรอดด้วยว่ะ <laughs> มันรอด โอ้โอ้โอ้จะรอดบอ รอดรอดไหมทุกคนคะรวมพลังช่วยค่ะ รอดเธอรอดฉันได้ โอ้ยคันจังเลยค่ะอุ้ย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 ฟิกหนีหนึ่งทีนะคะแล้วก็เนี่ยยิงแบบใกล้มันเบาอ่ะ ไม่โดนไม่โดนไม่โดนค่ะ กลับมาเก็บงานได้แบบสวยๆมาค่ะเออเราได้บนแล้วนะตอนนี้เหลือแค่กลางกันน่าจะกลางกันล่าง สองป้อม ฉันยืน ฉันยืนแบบนิ่งๆโอ้แต่จังหวะนี้อุบาทจริง ยืนแบบไปดูตามมาตาเรืออะไรเงี้ยแล้วแบบขีดค่ะ ทำตัวเองเนาะ นี่ฉันรู้ว่าคนอยู่ใกล้ๆและฉันกำลังจะส่งกระสุนไปทักทายค่ะแบม นี่นะคะอุ้ยมัน slow ด้วยไงเพราะว่าฉันออกของ slow <laughs> เออมันช่วยนะแกสลง slow เนี่ยยกค่ะเลิศสวยมาก นี่ฉันชมนางได้แบบตลอดเลยเพราะว่านางทำดีมากนางยกแบบ ยกไม่ปล่อยอะ get feel ป่ะเพราะว่าเพื่อนอะรอ deal damage ฉันอะ deal damage อยู่แล้วนางยกให้เป็นจังหวะที่ดีมากอันนี้ช่างมันไม่พูดถึงเพราะว่ามันไม่โดน <laughs> เก๋แต่ต้องถอยก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะขิดเอา แกหยุดเปิดตามากันป้อมก่อนชิปแกหยุดเปิดตามากันป้อมก่อนแก ไม่เหลือแล้วอ่าตอนนี้คือป้อมแหกหมดแล้วนะคะพี่ตะโก้กระโดดเข้ามาเออเลิศ อุ้ยเกือบอะเมื่อกี้ เกือบมากเอาเอาทันข้อนี้เห็นไหมเธอเห็นใช่ไหมว่าฉันมี critical อ่ะเออก็ยิงเพลินๆเลยค่ะโอ้โอ้โอ้นะคะฉันต้องทำการดักตรงนี้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยว จริงๆมันไม่มีคน warp มาหรอกแกเพราะมันก็จะหมดแผงแล้วอะนี่เห็นปะ นี่เห็นปะหมดแผง เรียบร้อย Wipe out มาค่ะปิดเกมกันดีกว่า อุ้ยคือแบบ อุ้ยเพิ่งดูไปดูมาฉันขีดแค่ครั้งเดียวเองเหรอ เวอร์เกิน <laughs> เวอร์มาก สวยมาก คือแบบ ไม่คิดว่าแบบ kimmy จะเวอร์ขนาดนี้ get feel ปะเพราะว่าน้องน้องผมไก่ของเรา <laughs> นะคะอ่ะ อ่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการ review hero kimmy นะคะ น้องหัวไก่ของเรานั่นเอง ก็เป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าชอบก็ฝากกดlike กดแชร์หน่อยนะคะ หรือว่ากด subscribe ให้ช่องเล็กๆของข้าเจ้าหน่อยก็ได้เนาะเออ แต่ขอวกกลับไปพูดเรื่อง kimmy ก่อนเพราะว่าในเกมเรามักจะไม่ค่อยเห็นน้องเนาะเออ จริงๆ ก็นานๆเห็นที แต่ถามว่าแรงไหมแรง เล่นดีๆจะแรงมาก ไปลองเล่นดูค่ะทุกคนสนุกมากอ่ะเดี๋ยววันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบายค่ะมั่ว